If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามทางเพจกลุ่มแล้วก็ เฟซบุ๊ก นะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า
ปืนใหญ่อุปสรรคเยอะสี่ทีมแย่งตัวดิโอมองเด้ในตลาดมกราคม สโมสรปืนใหญ่เจออุปสรรคแน่นอนในการพยายามคว้าตัวดิโอมองเด้กองหลังดาวรุ่งในตลาดมกราคม สองพันยี่สิบสี่ เมื่อจะมีคู่แข่ง สามถึงสี่ รายพร้อมเข้ามาแย่งตัว รายงานข่าวล่าสุดจากเดียริโอเรคคอร์ดสื่อของโปรตุเกสเผยว่าทีมปืนใหญ่ประทับใจผลงานของดาวเตะทีมชาติโกสดิวัวตั้งแต่เคยพบกันบนรายการยูโรปาลีกเมื่อฤดูกาลก่อน พยายามยื่นข้อเสนอซื้อตัวในตลาดหน้าร้อน สามสิบ ล้านปอนด์ราว สามสิบห้า ล้านยูโร แต่ถูกปฏิเสธกลับไป เพราะค่าฉีกสัญญานักเตะแพงถึง หกสิบเก้า ล้านปอนด์ราว แปดสิบ ล้านยูโร เชื่อกันว่ามิเกลอาเตต้าผู้จัดการทีมปืนใหญ่ยังไม่ล้มเลิกความตั้งใจที่อยากได้กองหลังวัย สิบเก้า ปี สกิดเอดูการ์ดปาผู้อำนวยการปืนใหญ่ให้ยื่นข้อเสนอไปอีกครั้งแน่นอนในตลาดซื้อขายหน้าหนาวนี้ อย่างไรก็ตามความพยายามของปืนใหญ่งานนี้คงไม่ง่าย เนื่องจากจะมีคู่แข่งทั้งในลีกของเมืองผู้ดีในลีกของฝรั่งเศสและลาลีกาของสเปนยื่นข้อเสนอเข้ามาแข่งขัน ส่วนหนึ่งเพราะผลงานสอบผ่านในการลงแข่งขันแอฟริกันคัพออฟเนชั่นในปี สองพันยี่สิบสาม ของรอบคัดเลือกเอาชนะทีมชาติเลโซโท หนึ่งต่อศูนย์ ผมคิดว่าทีมชาติของเราอุดมไปด้วยนักเตะมากความสามารถผู้จัดการทีมชาติออกมาแสดงความคิดเห็น นักเตะอย่างของเราอาดินกาโกนาเต้ดิยากิเต้หรือตาโอเรคือนักเตะดาวรุ่งที่ได้โอกาสเรียกตัวในรอบนี้ และถ้าไม่กล่าวถึงกองหลังวัย สิบเก้า ปีดิโอมองเด้ที่สร้างความประทับใจให้แก่ผมมากๆก็คงเกินไปหน่อย เหตุผลที่ปืนใหญ่มองหากองหลังเพิ่มก็เพราะว่ายูเรียนทิมเบอร์เจ็บเอ็นเข่ายาวและรอบโฮดิ้งก็ถูกขายออกจากทีมให้กับปราสาทเรือนแก้ว ดังนั้นจึงอยากจะเสริมขุมกำลังเชิงลึกไว้ก่อน เปลี่ยนไปแล้วซาลิบาเผยสมัยเด็กเป็นคนขี้เกียจไม่ชอบซ้อมกับทีม วิลเลียมซาลิบากองหลังของปืนใหญ่ออกมายอมรับว่าในสมัยเยาวชนเคยเป็นนักเตะที่ขี้เกียจและมักจะไม่มีความสุขกับการฝึกซ้อมกับทีมเลย วิลเลียมซาลิบากองหลังของปืนใหญ่ทีมชื่อดังของลีกอังกฤษออกมายอมรับว่าสมัยเป็นเยาวชนตัวเขาเคยเป็นนักเตะที่ขี้เกียจมาก และมักไม่มีความสุขกับการฝึกซ้อมจนกระทั่งได้สตาฟโค้ชหลายรายช่วยอบรมเปลี่ยนแปลงจนเห็นถึงความสำคัญของการซ้อมในที่สุด อย่างไรก็ตามที่ผ่านมานั้นทางวิลเลียมซาลิบาเริ่มต้นอาชีพกับสโมสรบอนดี้ที่ชานเมืองของกรุงปารีสก่อนจะได้ก้าวขึ้นมาอยู่กับทีมแซงเอเตียนจนปัจจุบันได้เป็นกำลังสำคัญให้ทัพปืนใหญ่ โดยเขาได้บอกว่าการมาถึงจุดสร้างชื่อในปัจจุบันมันไม่ใช่เรื่องง่าย หลังยอมรับว่าเป็นคนที่มีระเบียบในการซ้อมกับทีมไม่ดีเอาเสียเลย จากการที่ซาลิบาได้กลับมาเป็นคนขยันฝึกซ้อมในแบบปัจจุบันนั้น เขาได้เผยถึงเรื่องนี้ว่า ถึงแม้จะต้องการยิงประตูทุกนัด แต่ผมคงไม่บอกว่าตัวเองเป็นนักเตะที่เห็นแก่ตัว อย่างไรก็ตามผมต้องซื่อสัตย์และยอมรับว่าตอนนั้น ผมเป็นนักเตะที่ขี้เกียจ ผมมักจะบูดบึ้งอยู่เสมอด้วย สองเรื่องนี้มักจะทำให้ถูกผู้จัดการทีมตักเตือนเป็นประจำ และอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมไม่ได้เป็นกัปตันทีมด้วย อย่างที่บอกไปเพราะว่าตอนนั้นผมยังมีความคิดแบบเด็ก หลังจากนั้นผมก็โตขึ้นมาก และได้รับการช่วยเหลืออย่างมากจากกล่าวโค้ชเพื่อทำให้รู้ว่าต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง ผมได้เรียนรู้จากทุกคนในทุกวัฒนธรรม ผู้คนมักจะถามผมเช่นกันถึงวันหยุดพักผ่อน โดยที่ฝรั่งเศสมีบรรยากาศดีมาก และเราได้หัวเราะในทุกวัน เราชอบที่จะจับกลุ่มพูดคุย แต่เมื่อลงสนามแล้วเราต้องทำงานอย่างจริงจัง ซึ่งเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ทั้งคู่ อดีตแข้งปืนชื่นชมดีแคมไรท์ปรับตัวได้เร็ว มิคาอิล อดีตกองหลังของปืนใหญ่ กล่าวชื่นชมดีแคมไรท์ว่าเขาไม่แปลกใจเลยที่ดีแคมไรท์ปรับตัวเข้ากับปืนใหญ่ได้อย่างรวดเร็ว ผมไม่แปลกใจเลยเกี่ยวกับการปรับตัวของดีแคมไรท์เพราะเขานั้นรู้จักลีกนี้เป็นอย่างดี อดีตแข้งปืนกล่าว เขาฉลาดมากและเขาก็เคยลงสนามเจอกับปืนใหญ่มาหลายครั้งแล้ว มันไม่ใช่ว่าเขานั้นเพิ่งย้ายมาจากต่างแดน มันง่ายกว่าที่จะปรับตัวเข้ากับทีมอันดับต้นของลีกและเล่นได้ดี ผมไม่แปลกใจเลย แต่เขากำลังทำงานได้ดีมาก เทียนี่ตัดสินใจไม่ยากย้ายไปโซเซดัดสำหรับเทียนี่ออกมากล่าวว่าการย้ายไปร่วมทีมเรอัลโซเซดัดเป็นการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ของเขา แต่ก็ไม่ใช่การตัดสินใจที่ยากแต่อย่างใด เทียนี่ถูกทีมปืนใหญ่ปล่อยตัวไปร่วมทีมเรอัลโซเซดัดยืมตัวใช้งานโดยไม่มีออปชั่นซื้อขาด และจะกลับมาร่วมทีมอีกครั้งในฤดูกาลหน้า มันเป็นการตัดสินใจที่ยากไหมไม่เลย มันเป็นการตัดสินใจที่ง่ายมาก เทียนี่กล่าว มันเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ แต่เป็นการตัดสินใจที่ง่าย ชัดเจนว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สำหรับผม ผมจะใช้โอกาสนี้และจนถึงตอนนี้ ผมก็สนุกกับมัน ผมอยู่ในสถานที่ดีมาก ผมสนุกกับมันที่นั่นในสเปน ผมตื่นเต้นมากที่ได้ย้ายทีม ผมสนุกกับมันจริงๆชำแหละห้าประเด็นร้อนในเกมที่แมนยูไนเต็ดบุกมาแพ้ทีมปืนใหญ่ มีบางคนอนาคตสั่นคลอน วันที่ สี่ กันยายน สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาความเคลื่อนไหวหลังเกมที่แมนยูไนเต็ดทีมชื่อดังของลีกอังกฤษ ภายใต้การนำทีมของผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์ บุกไปพลาดท่าพ่ายแพ้ให้กับทีมปืนใหญ่ ที่ปัจจุบันมีมิเกลอาเตต้าผู้จัดการทีมปืนใหญ่คุมทีมอยู่ถึงสนามเอมิเรตสเตเดียม หนึ่งต่อสาม ในเกมลีกนัดล่าสุด เป็นที่เข้าใจกันว่าทีมแมนยูไนเต็ดได้ประตูขึ้นนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ จากมาคัตในนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด แต่ทว่าทีมปืนใหญ่มายิงคืนทีเดียว สาม ประตู จากมาตินโอเดการ์ดในนาทีที่ ยี่สิบแปด ของเกมสำหรับดีแคมไรท์นาทีที่ เก้าสิบบวกหก และกาเบรียลเจซุสนาทีที่ เก้าสิบบวกสิบเอ็ด ของเกม และนี่คือ ห้า ข้อสำคัญในเกมดังกล่าว สำหรับข้อแรกทีมแมนยูไนเต็ดบุกไปแพ้ปืนใหญ่ สาม ครั้งติดต่อกัน การที่แมนยูไนเต็ดบุกไปเสียท่าให้กับปืนใหญ่ กลายเป็นความพ่ายแพ้ให้ที่สนามแห่งนี้สามหนติดต่อกันแล้ว และหากดูในเกมดังกล่าว แม้ว่าพวกเขาจะเป็นฝ่ายที่ต้องมาตั้งรับมากกว่า แต่เป็นเพราะพวกเขาเลือกที่จะซื้อเกมรับ และเกือบที่จะได้ผลด้วยซ้ำสำหรับข้อที่ สอง ประตูตีเสมอของมาร์ตินโอเดการ์ดสุดสำคัญมาก เพราะยอดทีมสีแดงแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ได้ออกนำไปก่อนจากมาคัตแต่ทว่าเมื่อตั้งเกมเคลียร์ในจังหวะต่อมา ปืนใหญ่ตามตีเสมอได้จากมาร์ตินโอเดการ์ดซึ่งถือว่าสำคัญมากในการดึงจังหวะให้เจ้าถิ่นไม่ตกเป็นรองนาน ก่อนจะเร่งเครื่องแซงชนะไปได้ สำหรับข้อที่ สาม เจอทีมใหญ่ สอง ทีมแพ้รวดอาจส่งผลถึงการลุ้นแชมป์เพราะทีมแมนยูไนเต็ดออกสตาร์ทในลีก สี่ นัด พบกับ สอง ทีมใหญ่อย่างทีมสเปอร์และปืนใหญ่ จบลงโดยความพ่ายแพ้ทั้งหมด แถมแพ้ด้วยระยะห่าง สอง สกอร์ คือ ศูนย์ต่อสอง และ หนึ่งต่อสาม ซึ่งถือว่าไม่ใช่เรื่องดีเอาเสียเลย ทั้งการเล่น สี่ นัดแรก และแพ้ไปถึง สอง นัดกับทีมใหญ่ด้วยกัน เพราะแบบนี้อาจส่งผลกระทบต่อระยะยาวในการลุ้นแย่งแชมป์ไม่มากก็น้อย สำหรับข้อ สี่ นักเตะใหม่อย่างฮอนลุนดูมีแววมาก แต่ต้องให้เวลาปรับตัว เพราะฮอนลุนลงมาแทนที่อองโตนี่ในช่วงครึ่งหลัง แม้ในเกมนี้จะไม่มีสกอร์หรือจังหวะการยิง แต่ทว่าสิ่งที่เห็นเขาคือกองหน้าตัวเป้าที่ทีมต้องการ ที่มีทั้งความเร็ว การหาพื้นที่และการยิงค้ำและต่อสู้กับแผงหลังคู่แข่ง ซึ่งอย่างหลังนี้ไม่มีในตัวของดาวยิงชาวฝรั่งเศส แต่เขาจำเป็นจะต้องใช้เวลาปรับตัว และได้รับการสนับสนุนมากกว่านี้ สำหรับข้อ ห้า เพราะนักเตะอย่างซันโช ซอแวลแตกหัก ผู้จัดการทีมชาวฮอลแลนด์ ระบุกับสื่อหลังจบเกมว่า การที่ซันโชหายไปจากเกมไม่มีชื่อกับทีมในนัดนี้ เพราะการฝึกซ้อมไม่อยู่ในระดับที่เขาต้องการ ก่อนที่นักเตะจะสวนออกสื่อว่าเรื่องทั้งหมดไม่เป็นความจริง และยืนยันด้วยว่าตัวเขาซ้อมได้ดีมาก และอย่าเชื่อตามข่าวที่ทุกคนเห็น ซึ่งต้องรอดูกันต่อไปว่า เรื่องนี้จะจบลงอย่างไร